ยินดีต้อนรับอีกครั้งเข้าสู่ episode ที่ 7 ของเรา หลังจาก episode ที่แล้วเราไม่ได้ทำหาหงอะไรเลยนอกจากอันนั้น และครั้งนี้ผมได้สปอนเซอร์อย่างหนึ่งมีคนโอนเงินมาให้แล้วผมไปซื้อ เรียกว่าไงดี คาเฟอีน ไปซื้อยาโดปมา แล้วตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกดีดๆขึ้นมานิดนึง ก็ต้องขอบคุณกับคุณจุดๆๆคนจุดๆๆอีกคน แล้วก็คุณจุดๆๆอีกคนที่ร่วมเงินกันเพื่อซื้อกาแฟให้ผม ก็นั่น ครั้งนี้เราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่าอัตโนมัติอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ไข่ไก่อัตโนมัติ โอ้แบตจะหมด เราจะมาทำฟาร์มขนแกะอัตโนมัติ และใช่ EP ต่อไปก็คงเดาไม่ยากหรอกผมจะทำอะไร ผมทำป้าย YouTube เมื่อครบประมาณ50 คนผมจะทำป้าย YouTube ว่าคนดูเท่าไหร่ แบบที่ผมเคยบอก ตามนั้นเลย แต่ตอนนี้คนดูผมยังครบ30 เพราะงั้น อย่าลืมกลับไปที่หน้าจอผม ถ้าคุณหลงเข้ามากระทืบไลค์กระทืบ Subscribe ให้ถึง 50 ภายในไม่นาน ผมจะลงคลิปที่ 8 ทันที ทันทีทันใด แบบเร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ แบบอินเทอร์เน็ตเร็วที่สุดที่ผมจะทำตามนั้นคือจบ อย่าลืมไปทำกัน ผมให้คนคิดอยากดูต่อ กระทืบให้ผมหน่อย เอามือถือใครก็ได้มากระทืบไลค์ผมหน่อย กระทืบ subscribe ผมหน่อย เท่านี้ผมก็มีกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไปแล้ว เพราะทำอะไรอย่างนี้นี่ ถ้าทำสม่ำเสมอนี่โคตรเหนื่อยเลย เราจะเริ่มมาจากตรงนี้อันดับแรก ขุดไป4บล็อก ขุดไป3บล็อก ทำตามผมได้เลย ค่อยๆทำ ค่อยๆทำแบบผม ผมไม่รีบ คุณก็อย่าเผลอรีบ รีบร้อนไม่ใช่คนดี วางบล็อกไปเลย ขั้นตอนต่อไป วางประกบ แล้วเราจะไปหาของคราฟกัน สิ่งที่เราจะใช้ก็จะมีตัวหน้าบึ้งที่ใช้เป็นเซ็นเซอร์ตลอดเวลาที่จะทำระบบอัตโนมัติ เราต้องใช้ตัวนั้น Redstone Shears อยู่ไหนหมด เริ่มจากหยิบ เจ้านี่ เป็นอันดับแรก และอันดับต่อมาที่เราจะหยิบ คือเจ้านี่ อันหนึ่ง ต่อไปก็เหล็ก โอเคมันยังไม่เผา เหมือนขาดบางอย่าง เราขาดเหล็กกันแหละ ใช่รางรถไฟ อันเดียว กล่อง สองกล่อง สามกล่อง เซ็นเซอร์หน้าบึ้ง และธนูในการครับระบบ ตัดขนแกะ เท่านี้เราก็จะได้องค์ประกอบของโอ๊ยไม่ได้เฉย เราจะได้องค์ประกอบที่เราต้องใช้ ในตอนนี้ ก็ค่อยๆคราฟของนะไม่ต้องรีบ จะได้ไม่ลืมอะไรจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เพราะเหล็กกว่าจะเผาสำหรับผมนะโคตรนาน อันที่หนึ่งไม่อันนี้ก่อน แต่ปุ๊บ อันนี้อันที่หนึ่ง เราต้องใช้สองอัน ทำระบบราง รถไฟ แล้วก็ขาดกระจกด้วย ไม่มี มีแต่ไม่พอ เราจะต้องสร้างที่เผาแร่ได้ดีกว่านี้เยอะเลย อย่างนี้ไม่ไหวไม่ไหว งี้ก่อนแล้วกัน ทำแบบประหยัดประหยัดไปก่อนผมเจอปัญหางี้มาเยอะแล้ว เป็นงี้ตลอด เผาไม่ทัน เราจะตัดภาพไปที่อันเก่าของเราก่อน ถึงมันจะเสียเวลาที่ต้องเดินวนไปวนมาและเสียค่าอาหารเยอะแต่ไม่เป็นไร เราทำได้ง่ายๆไม่ได้เสียเวลาอะไร ทำการตัดขนแกะ เริ่มทำการทำตัดขนแกะ โปะ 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 โปะพลาดด้วยโอ้ เราจะมาตกแต่งตรงนี้รอก่อน ยิ่งมีไก่เยอะยิ่งได้ไข่ไก่เยอะ ขั้นตอนนี้คือ อย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 7ก็ต้องระวังด้วย เราจะเอาไอ้นั่น เราขุดแร่ copper ไปอยู่ในทำสายล่อฟ้า เพราะถ้าโดนผ่าตรงนี้ปุ๊บ เรียบร้อย บรรลัยงานช่าง อย่างนี้ ไม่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  ไม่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  ก็ได้วะ 1 2 3 ต่อไปยกระดับขึ้นมา วางดิน เอ้ย ต้องให้คนดูได้เห็นก่อน ยอมชาร์จไปเล่นไปนะ ถึงโทรศัพท์จะเสื่อมไวก็เหอะ แต่ยอม อย่างน้อยต้องได้เสร็จทักอันหนึ่งสองอัน ให้ทุกคนเห็นว่ามันอัตโนมัติยังไง น่าจะพอ ถ้าคิดดูก็ แล้วก็เชียร์ พอ รีบไปทำ ถ้าคุณเรียนแบบผมปุ๊บ คุณก็จะได้ ฟาร์มง่ายๆ ไม่ได้ยากเกินไป ไม่ได้ง่ายเกินไป ที่คุณไม่ต้องมาเสียเวลาไปหาขนแกะ ไปเข้าตรงนี้ ได้เลย จากนั้นเรารอให้หญ้าแพร่ขึ้นมา แล้วเราจะวางแก้ว แก้ว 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 ขึ้นไป โดยการใช้เจ้าหน้าบึ้งไว้นี่ ไว้นี่ เลสโตน กับอันนี้ อันนี้หัน ถูกแล้ว แต่วางผิด วางไว้นี่ วางไว้นี่ ใส่เชียร์ ปุ๊บ เซนเซอร์ อันนี้โดนปุ๊บ เซนเซอร์หน้าบึ้งจะทำงาน ทำให้ไฟตรงนี้ ไฟเข้าไอ้นี่ อันนี้ตัดเรียบร้อย เสร็จ เท่านี้ก็ได้ฟาร์มง่ายๆแล้วแต่เนี่ยเปิดไม่ได้ ตรงนี้ออก เปลี่ยนมาใส่นี่แทน ก็จะเห็นนี่ด้วยเช็คได้ตลอด ได้ทำเผื่อไว้สีขาวด้วยเพราะ EP ที่8เราจะมาสร้างการปฏิรูป50ผู้ติดตามกัน ผมคาดหวังว่ามันจะ50ผู้ติดตามก่อนวันที่20ต้อง50ก่อนวันนั้น แม่ผมคงต้องเลื่อนการทำไอ้นั่นไป เพราะเป้าหมายใหญ่ๆเลยถ้า50คนได้ปุ๊บโคตรดีใจ มีกำลังใจทำต่อไป แต่ผมก็ทำเรื่อยๆแหละ ไม่ต้องครบ50ก็ได้แต่ถ้าได้มันก็ดี
ถึง1 ล้านเลยก็ดี
ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น กลับไปเอากระจกก่อน เตรียมนอนเถอะ คุณต้องทำระบบลาวาแหละ เราไม่มีเชื้อเพลิง ก็ part หน้าก็จะทำระบบลาวาไม่ก็ถ้า50ไลค์ก่อนก็จะทำนั้นก่อน เพื่อเปิดเพลงผมเปิดเพลงไม่มีอะไรไม่มีอะไร นอนไหม
ไม่ครับชื่ออยู่ในถ้ำหาทางออกไม่เจอ
กดทะลุเลย
เพื่อเปิดเพลงที่มีลิขสิทธิ์ยูทูบก็จะบอกว่า แกไม่มีสิทธิ์ใช้เพลงนั้น
โดนแบนบึ้ม เรียบร้อย โดนแบน
เกิดมีโฆษณาเพลงขึ้นมา
โดนแบน เชื่อดิเอะก็โดนแบน
ว้าว
ที่จริงนะ มันจะยากไอ้ตรงเนี้ย คือการดันแกะเข้า ฟลิปเรียบร้อย รอดูว่ามันได้ผลไหม แค่นั้นแล้วก็จะจบคลิปนี้ ยังไงตรงนี้ก็ต้องอุดอยู่แล้ว อ่ะ ใช้ไปก่อน แล้วมีเชื้อเพลิง ชั้นบนนี้ยังไม่ทำอะไรเลย สมองตัน จะวางกล่องรอบๆตรงเนี้ยก็ได้ แต่ยังไม่คิด Let's go ตืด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  Welcome to hotel ตืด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  Let's go hell Hotel ดิ Go hell มันคนละอย่าง นี่เทสให้ดู ว่ามันประหยัดเวลาขนาดไหน แต่มันล้นออกมาได้ยังไง ถือซะว่าเป็นส่วนน้อยแล้วกัน เดี๋ยวเอากระจกมาคุมอีกรอบชั้นหนึ่งก็ได้ Let's go ถ้าเราโรยเหล็กปุ๊บ หรือมีฟาร์มเหล็กปุ๊บ เราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น hopper หมดเลยเพราะอันนี้เป็นอันชั่วคราวใช่ปะแบบที่ผมเคยบอก มันอาจจะผ่านแค่ตรงนี้แล้วมันจะค่อยๆใส่ ถ้ามีสองอันจะใส่ทีละสอง แต่นี่มีอันเดียว ไม่ใส่เพิ่มมาทีละหนึ่ง หนึ่ง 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 มันเสียเวลา เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนระบบด้วย มันยังไม่ได้ดีที่สุด ยังเป็นชั่วคราวอยู่ แล้วก็จะมีระบบอัตโนมัติด้วย ที่จริงนะจะข้ามขั้นเลยก็ได้ แต่ผมทำให้สองแบบดีกว่า เผื่อใครไม่ถนัดระบบอัตโนมัติ เพราะอัตโนมัติอ่ะ มันไม่ใช่อะไรที่แบบเราจะรีบร้อนได้ ต้องให้มันอัตโนมัติแบบค่อยๆทำไป เพราะงั้นมันเสียเวลามันนาน เพราะงั้นก็จะมีไอ้ฟาร์มนั้นนะเผื่อไว้ด้วย เป็นทางเลือก Let's to hotel กัมปะเดกัมปะเด ทำไปดีกว่า ยังก็ชาร์จแบตเล่นไปอยู่แล้ว ไม่มีต้องเสียแล้วเสียไปแล้ว มันคือการลงทุนเพื่ออนาคต แล้วก็เรื่องฟาร์มลาวานะ คือ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างฟาร์มลาวา แบบอัตโนมัติอะเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้าง แต่อย่างนี้ชั่วคราวได้ ทำได้ มันก็จะหยดลาวาออกมา มันจะค่อยๆหยด ก็คือมันทำได้ แต่ช้ากว่าน้ำ รอต่อไป ใช้เหล็กราวๆ30 อัน ในการทำฟาร์มแกะอัตโนมัติ1ฟาร์ม หินหมด เรากำลังจะเข้าสู่ เป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ part แรกๆแล้ว คือการได้ทำว่าเรามีผู้ติดตามถึงขนาดไหนแล้ว ไว้ติดตามดูตลอดว่าใครติดตามเราถึงไหน ว่ามี50คนหรือตอนนี้มีอยู่41คน ก็คือแล้วที่ผมดูล่าสุดผมเช็คตลอด เพราะเป็นกำลังใจผมดูตลอดเลย ว่ามีคนดูเยอะผมแค่ไหน บางคลิปก็10-20คนผมก็ไม่ได้ว่าอะไร บางคลิปมันอาจจะยาวเกินไปคนเลยไม่ชอบ
อาจจะน่าเบื่อไหม
ฮะก็อาจจะน่าเบื่อ ผมก็เลยไม่คิดมากอะไรแล้วทำคลิปอย่างนี้ก็แล้วกันค่อยๆทำไป ขัดเหล็ก ยังไงผมก็ไม่คิดมากอยู่ละ ใครอยากจะดูก็ดู ใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไร แต่ดูก็ดี แบบ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ได้ก็ดี ประมาณนั้นน่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ พรึบพรึบ เพราะ เราต้องมารอดู ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งก็แปลว่าระบบใช้งานได้แล้ว นี่มันกำลังขึ้นไป รอนานๆ ไม่ใช่ รอนานหน่อย ไม่ใช่รอนานๆ รอนานหน่อย แต่มันก็ได้ Let's go ยังหลอนอยู่ในหูมันเลย Let's go hotel อ๋อใช่ปิดด้าน เฮ้ย เหลือ2อันพอดี perfect ถ้าได้ตัดพังปุ๊บก็ได้แค่นั้นแหละ อนาคตคงเอาซีเมนต์ สีแดง ซีเมนต์สีขาวมาทำ ตอนนี้งบประหยัดไปก่อน เดี๋ยวมีงบแล้วค่อยเบิก พอเรามีไก่เยอะปุ๊บเรามีไข่ไก่เยอะ เรามีไข่ไก่เยอะเราได้น่องไก่ฟรีเยอะ เราไม่ต้องสมพันธุ์มันเลย ก็แค่เสกไก่ไปเรื่อยๆ เราคิดสภาพดู ถ้ามันแบบออกไข่ใส่ dispenser แล้ว dispenser ก็เป็น ต่อไปที่ราง ที่ รางปุ๊บ รางลากต่อขึ้นไปด้านบน แล้วปาไข่ลงมาด้านล่าง แล้วมันก็เกิดไก่วนไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะเยอะๆ มันก็จะได้ไข่ไก่เยอะมาก เป็น loop infinity ที่ไม่เสียอะไรเลย จะยอมเหนื่อยก็ได้แล้วแต่แค่มันไม่เสียอะไรเท่านั้น มันก็เลยดี อาจจะยุ่งเหยิงหน่อย ไม่ได้ทีกว่านี้นะ ถ้าเรามี silk touch ใช่ปะ silk touch แหละที่มันขุดแล้วเป็นบล็อกปกติทั่วไป ใกล้แล้วอีก2ขั้นตอน ผมจะ AFK ดูไปเรื่อยๆนะ แล้วจะเปิด YouTube ดู แต่ผมจะปิดไมค์ไว้ เพราะถ้าผมโดนลิขสิทธิ์แล้วมันน่าเบื่อ ผมต้องเสียเวลามาแก้ใน YouTube Studio ด้วย เอาเสียงช่วงที่มีลิขสิทธิ์ออกอ่ะ มันแย่ มันเสียเวลา งั้นหยุดไว้ก่อน เอ้ย ปิดไมค์ คิดอีกทีดีกว่า ผมหยุดคลิปแล้วรอให้มันใกล้ๆก่อน ไม่ต้องหยุดแล้ว แช่อย่างเงี้ยแหละ อ๋อใช่ ถ้ามันพื้นมันเปลี่ยนปุ๊บ มันจะตัดทันที ไม่ต้องรอ ก็คือกลายเป็นหญ้าปุ๊บ มันก็ตัดปั๊บเลย
กินข้าวดูเวลานั้นด้วย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ถ้าครบ30นาทีนี่แย่นะเนี่ย รอดูดีกว่า หญ้าหายไปไหนหมด มันควรจะได้ผล มันนาน มาก ผมควรจะตัดออก แต่ผมตัดไม่เก่ง So มันนานกว่าปกติ เกลือ จุก โอ้ย เอ้ย ฟึบ เอ้ย แดม ไป เร็วเข้าสิ ทำไมมันไม่ กลายเป็นหญ้า3 นาทีแล้วนะเฮ้ย โอ้ยจะบ้าตาย โทรศัพท์จะพังและชาร์จไปเล่นไป ผมไม่ไหวละ เปิดโปร มันน่าจะเร็วขึ้นนะ ผมข้ามไปช่วงที่มาทำงานเลยดีกว่าดิ ก็ข้ามไม่ได้อะ เอาเป็นว่ามันทำงานได้แล้วกัน ผมจะปิดคลิปละ ก็ยังไม่ปิดหรอก เดี๋ยวข้ามไปก่อน มันทำงานแล้ว มันโดนตัดไปแล้ว ใช่ปะผมอุดด้านบนไปยัง อุดไปแล้ว ทำงานแล้ว ก็จะได้ผลผลิตมา นี่ ถือว่า ผ่าน ก็สำหรับ episode นี้คือ episode ที่เรามาทำฟาร์ม แกะอัตโนมัติ กัน ตามนั้นคือจบ ก็มีประมาณนี้ ฟาร์มแกะอัตโนมัติ ก็มี2ฟาร์มเลย สีขาวตัวเลขไอ้นี่พื้นหลัง เดี๋ยวจะทำใน EP ที่8ไม่ก็9ถ้า50คนปุ๊บผมทำเลยที่นับผู้ติดตาม แล้วจะทำแผนที่ด้วยอ่ะทำแผนที่ไว้ตรงด้านบนนั้นอ่ะบนห้องนั้น ว่ารอบๆเนี่ยเป็นยังไงเปลี่ยนไปแค่ไหน เริ่มเปลี่ยนยังไงก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ใน episode ที่8